เป็นไงพี่โอเคไหมนะครับดอกอันนี้นะครับโครงหล่อ300 วัตต์นะครับ โครงหล่อนะครับ ของ npe 300 วัตต์ที่8 โอห์มนะครับตัวนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็กระดาษนะครับเป็นขอบแข็ง ครับพี่เสียงเป็นไงพี่ฟังแล้วพุ่งไหม อันนี้คุณพี่เขาไปใส่รถยนต์นะนู่นอันนู้นเลยนะครับ รู้สึกว่าข้างหลังนี่มีดอกลำโพงเยอะเหมือนกันนะครับดอกลำโพงเยอะเหมือนกันตอนนี้พี่เขาจะเปลี่ยนสไตล์ลองเปลี่ยนเสียงดูอะไรดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพี่นะครับขอบคุณครับขอบคุณท่านที่ติดตามด้วยกัน